Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เอาไป
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ปล่อยหมด
อธิษฐานก่อน
เลยฮะ
อธิษฐานก่อน
ก่อนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิษฐานก่อนไม่ท่านว่าอธิษฐานกับอธิษฐาน
อย่าเป่าแห้งหลายน้ำลาย
น้ำลายโคลงเอาอธิษฐาน
อธิษฐานพนมมือคืนอธิษฐาน
อ้าววันนี้ก็เป็นงานคล้ายวันเกิดของเด็กหญิงยังนะ
ปพิชยาโสภี
โอ้ปพิชยาโสภีมเอาให้มีสุขภาพแข็งแรง
ยกมือ
ให้เออ ให้มีสุขภาพแข็งแรง ให้เรียนหนังสือเก่งๆ ให้เป็น เออ ให้เป็นผู้ดี ให้เป็นเด็กดีของปู่ของยาของพ่อของแม่ เดี๋ยวโตขึ้นจะได้ไปอยู่ออสเตรเลีย
ไปบ่
เป็นวิศวะไปไหม เออ เอาไว้มันที่เจ้าจะกระป่ามึงอ่ะ <laughs> เอาวันนี้อธิษฐานเอา เดี๋ยวอธิษฐานกัน อธิษฐานแล้วบอกว่าจังไหน เอาบอกที่ล่ะบ่บอกมันสิได้ติดต่อไปมันต้องมีหยังมีหยังก็ต้องบอกเอาอธิษฐานวางไหน ให้ให้
ให้ได้ที่หนึ่ง
ให้ได้ที่หนึ่ง
ให้อีหยังได้ที่หนึ่ง
สอบเพราะว่ามันได้ได้
เออเอาไปสอบได้ที่หนึ่งเรียนหนังสือเก่งๆตั้งใจเรียนท่านอยากได้ที่หนึ่ง
ขอให้ตังค์มาทำลาย
เออ แล้วก็เนี่ยยังก็
ขอให้ตังค์มาทำลายของของหนู
อืมเอาอธิษฐานไปเลยฮะคำเราทำลายเอาเป้าที่นี่เอ๊บอีกปึ้งได้โยได้โยบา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 ย
ไม่อยากกินน้ำตาล
เฮ้ยสุดยอดเลยครบเลยบัดนี้